สวัสดีครับ วันนี้เซียนบอมบอลเต็งจะพาทุกท่านมาพรีวิวเกมฟุตบอลยุโรปณประจำวันเสาร์ที่ 8 มกราคมกันนะครับโดยวันนี้ครับหยิบยกขึ้นมาทั้งหมด 2 คู่จาก 2 ลีกดังครับ คู่แรกเตะกันเวลา 3 ทุ่มครึ่งในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน เจ้าบ้านไฟรบวกครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เมเนียบิเลเฟลและอีกคู่หนึ่งครับจากลาลิกาลีกสเปนเจ้าบ้านเรอัลมาดริดจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาเลนเซียเวลาตี 3ตรงแต่ก่อนจะไปฟังวิเคราะห์วิจารณ์กัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเซียนบอมและทีมงานด้วยนะครับ มาเริ่มที่คู่แรกเลยนะครับ เจ้าบ้านไฟรบวกครับ แข่งไปแล้ว 17 นัด ชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 4 ยิงได้ 28 เสีย 16 ประตูได้เสียบวกอยู่ 12 มีอยู่ 29 คะแนนครับ อยู่อันดับ 3 ของตาราง ขณะที่ทีมเยือนบีเลเฟลครับ 17 นัด ชนะ 3 เสมอ 7 แพ้ 7 ยิงได้ 14 เสีย 22 ประตูได้เสียติดลบอยู่ 8 มี 16 คะแนน รั้งอยู่อันดับ 17 ของตารางครับ ตามหลังโซนปลอดภัยอยู่แค่ 2 แต้มเท่านั้น ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีม เจ้าบ้านไฟรบวกครับ ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ครับ ไล่เรียงมาตั้งแต่แพ้โบคุม 1-2 ชนะกัดบัตร 6-0 แพ้ฮอฟเฟนไฮม์ 1-2 เสมอกับยูนิโอนเบอร์ลิน 0-0 และนัดสุดท้ายก่อนเบรกหนีหนาวครับ ชนะไบเออร์เลเวอร์คูเซนได้ 2-1 ซึ่งผลงาน 5 นัดหลังสุดเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับบิเลเฟลก็ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 เช่นกันครับ ไล่เรียงมาตั้งแต่แพ้บาเยิร์นมิวนิก0-1 เสมอโคโลน 1-1 แพ้แฮร์ธ่าเบอร์ลิน 0-2 ครับ แต่ 2 นัดล่าสุดของพวกเขาชนะรวดมาเลย เริ่มมาตั้งแต่ชนะโบคุมและชนะอาเบเลซิกในสกอร์เดียวกันคือ 2-0 ส่วนผลการเจอกันในนัดแรกเมื่อต้นฤดูกาลทั้ง 2 ทีมเสมอกันไป 0-0 ที่บ้านของบิเลเฟลนะครับสภาพความพร้อมของทีมเจ้าบ้านไฟรบวกจะขาดผู้เล่นเป็นแค่ 1 รายเท่านั้นนะครับ นั่นคือยานิก กีเทลกองกลางตัวทีมชาติเยอรมันชุด U21 นอกนั้นไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างใด ขณะที่ทีมเยือนบิเลเฟลจะมีปัญหา 2 ผู้เล่นตัวหลักติดโทษแบนครับ นั่นคือฟาเบนคลอสกองหน้าสัญชาติเยอรมันที่โดนใบแดงไปเมื่อนัดที่แล้ว รวมไปถึงกองหลังตัวหลักอย่างฟาเบนกุนเซ่ที่สะสมใบเหลืองครบ 5 ใบลงไม่ได้ในนัดนี้ แต่ก็ยังมีข่าวดีอยู่บ้างครับ เพราะว่ากองกลางตัวสำคัญของเขาและเป็นกัปตันทีมของทีมอย่างมานูเอล ปรีเทลนัดนี้ได้ข่าวว่าอาจจะหายจากโควิดและกลับมาประจำการได้แล้วนะครับ 11 ผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้ง 2 ทีมครับ เจ้าบ้านไฟรบวกจะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูจะเป็นมาร์คเฟลเกนเซนเตอร์ฮาล์ฟ2ตัวจะใช้เป็นนิโก้โชเตเบกและฟิลิปลินฮาร์ดโดยจะให้คริสเตียนกุนเทอร์และลูคัสคูปเลอร์ยืนเป็นแบ็กซ้ายและขวาตามลำดับ กลางรับ 2 ตัวจะเป็นนิโคลัสโฮฟเลอร์และแม็กซิมิเลียนเอเกสติน 3 ตัวรุกจะใช้เป็นวินเชนโซกริโฟโรลังซาลายและนักเตะเกาหลีอย่างวูยองจองโดยจะให้ทางด้านของลูคัสโฮเลอร์ที่ยิงไปแล้ว 4 ประตูในฤดูกาลนี้ยืนเป็นหน้าเป้า ส่วนฝั่งทีมเยือนบิเลเฟลจะมาในระบบเดียวกันครับ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูจะเป็นสเตฟานออเตกาเซนเตอร์ฮาล์ฟ2ตัวจะใช้เป็นอามอสเปเปอร์และโยคิมนิลสันแบ็คขวาจะใช้เป็นเคดริกบรูเนอร์และแบ็คซ้ายจะเป็นอันเดรสอันดราเด กลางรับ 2 ตัวจะใช้เป็นกัปตันทีมอย่างมานูเอล พรีเตอร์เล่นร่วมกับเซบาสเตียน วาซิเลดิส 3 ตัวบนจะใช้เป็นมาซายะ โอคุกาวะที่ยิงไปแล้ว 5 ประตูในฤดูกาลนี้เล่นร่วมกับแพทริก วิมเมอร์และอเลสซานโดร ชอฟโดยจะจับทางด้านของเจนนี่ เซรามายืนเป็นหน้าเป้าแทนฟาเบียน คลอสในนัดนี้ก็ต้องบอกว่าฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ดีเลยนะครับของทางฝั่งเจ้าบ้านไฟรบวกครับที่เปลี่ยนจากทีมที่ต้องหนีตายในทุกฤดูกาลเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงระหว่างบุนเดสลีกากับลีกา2เยอรมันครับมาเป็นทีมที่ลุ้นไปฟุตบอลยุโรปซะงั้น ซึ่งพวกเขาครับเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในลีกครับที่ 16 ประตูเท่ากับจ่าฝูงอย่างบาเยิร์นมิวนิกเลย แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าในทางกลับกันพวกเขาก็เป็นทีมที่ยิงประตูได้น้อยที่สุดอยู่ที่ 28 ลูกเช่นกันครับซึ่งถ้าเทียบกับ top five แล้วเนี่ยยิงน้อยที่สุดในบรรดาทุกทีม ส่วนทางฝั่งบิเลเฟลนะครับฤดูกาลนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทำให้พวกเขาเนี่ยต้องมาดิ้นรนหนีการตกชั้นในปีนี้ ทั้งๆที่พวกเขาก็เสียประตูน้อยนะครับเพียงแค่ 22 ประตูเท่านั้นในฤดูกาลนี้ ซึ่งถ้าเทียบกับ 10 ทีมที่อยู่ครึ่งล่างของตารางครับพวกเขาเสียประตูน้อยที่สุด แต่ปัญหาของพวกเขานั่นคือการจบสกอร์นั่นเองครับเพราะว่าเขาสามารถทำประตูได้เป็นแค่ 14 ประตูเท่านั้นตลอดฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งน้อยที่สุดในลีกเลยครับรองจากกรอยเทอร์เฟิร์สทีมบ๊วยเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้น แต่อย่างไรก็ตามครับบิเลเฟลฟอร์มหลังๆ บอกตรงๆว่าเริ่มฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับ คือเขาได้ผ่านช่วงที่แย่มาแล้วในช่วงต้นฤดูกาลนะฮะ แต่ถ้านับฟอร์มของพวกเขาเนี่ยตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนจนถึงปัจจุบันครับ พวกเขาทำผลงานได้ดีเป็นอันดับ 7 ของลีกเลยทีเดียว ซึ่งมันก็จะต่างจากไฟรบวกเล็กน้อยครับ ซึ่งฟอร์มดีในช่วงต้นฤดูกาลฮะที่ไร้พ่ายมาประมาณ 10 กว่านัดได้เลย แต่ช่วงหลังๆก็เริ่มมีแพ้ติดๆกันให้เห็นอยู่บ้าง นัดนี้เซียนบอมมองว่าสูสีนะครับ เพราะว่าไฟรบวกเนี่ยโดยธรรมชาติของพวกเขาเป็นทีมที่ชอบเล่นตั้งรับ และรอสวนกลับครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไฟรบวกจะเล่นได้ดี เวลาที่เจอกับทีมที่ใหญ่หรือแข็งแกร่งกว่าครับ แต่นัดนี้ครับไฟรบวกต้องมาเล่นในบ้านเจอกับทีมที่อ่อนชั้นกว่าเนี่ยเขาจะต้องเปิดเกมรุกเข้าใส่ ซึ่งมันขัดกับธรรมชาติของระบบทีมพวกเขาอย่างมาก ดูแล้วอาจจะไม่ใช่ทางของไฟรบวกก็ได้ครับในนัดนี้ โดยบิลิเฟลครับจะมาในระบบตั้งรับและรอสวนกลับอย่างแน่นอน ซึ่งฟอร์มของพวกเขาหลังๆก็ดีด้วยนะครับสองนัดล่าสุดก็ชนะกันติดเลย รวมถึงนัดล่าสุดที่ชนะอาร์เบไลป์ซิกมา 2-0 ด้วย ประกอบกับการได้มานูเอลพรีเทลกองกลางกัปตันทีมกลับมาจากโควิด -19 นะฮะ ก็กำลังจิตกำลังใจของทีมน่าจะดีขึ้น และมีสมดุลของทีมที่ดีขึ้น เซมบอมมองว่านัดนี้บิเลเฟลครับน่าจะเอาไฟรบวกอยู่นะครับผมดูแล้วน่าจะจบที่ 0-0 นะฮะอาจจะ no score เลยทีเดียว หรือถ้าเกิดแพ้เต็มที่ก็แพ้แค่ลูกเดียวเท่านั้นอาจจะแพ้ 0-1 อะไรประมาณนี้นะครับไม่แพ้ขาดแน่นอนครับและมีโอกาสจบด้วยผลเสมออีกด้วย แต่สิ่งหนึ่งที่เซมบอมมั่นใจมากๆ ในนัดนี้ครับให้ไปเลย 90%ครับนั่นคือการยิงประตูรวม ทั้ง 2 ทีมเป็นทีมที่สไตล์เหมือนกันครับนั่นคือเป็นทีมที่ชอบตั้งรับและรอสวนกลับ และเป็นทีมที่ยิงประตูได้น้อย และเสียประตูน้อยอีกด้วย เจอกันนัดแรกเมื่อต้นฤดูกาลก็เสมอกันไป0-0 นัดนี้โอกาสจบ 0-0 สูงเหลือเกินครับ หรือเต็มที่สกอร์ยิงรวมไม่เกิน 2 ลูกอยู่แล้วครับ มั่นใจมากๆครับว่าวันนี้คู่นี้ยิงกันไม่เยอะแน่นอน ยิงกันน้อย หรือที่หลายๆท่านเรียกกันว่าสกอร์ต่ำนั่นเองครับ โดยทรรศนะสกอร์ต่ำของเซมบอมในวันนี้ในคู่นี้ยกให้เป็นทีเด็ด7ดาวไปด้วยครับผม ส่วนอีกคู่หนึ่งครับ ข้ามฟากไปที่ลาลิก้าลีกสเปน เจ้าบ้านเรอัลมาดริดจะเปิดสนามซานติโกบานาเบลครับ รับการมาเยือนของไอ้ค้างคาวบาเลนเซียเตะกันเวลาตี 3ตรง โดยฝั่งเจ้าบ้านเรอัลมาดริดครับแข่งไปแล้ว 20 นัด ชนะ 14 เสมอ 4 แพ้ 2 ยิงได้ 41 เสีย 17 ลูก มี 46 คะแนนครับนำเป็นจ่าฝูงอยู่ในขณะนี้ ส่วนทีมเยือนบาเลนเซียครับ 19 นัด ชนะ 7 เสมอ 7 แพ้ 5 ยิงได้ 31 เสีย 28 ประตูได้เสียบวกอยู่ 3 ครับ มีอยู่ 28 คะแนน รั้งอยู่อันดับ 9 ของตาราง ผลงาน 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านมาดริดครับ ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับผมไล่เรียงมาเลยตั้งแต่ชนะแอตเลติโกมาดริด 2-0 เสมอกาดิ 0-0 ชนะแอตเลติกบิลเบา 2-1 และมีแพ้เกตาเฟ่ครับ 0-1 ครับในนัดแรกหลังจากพักเบรกหนีหนาวเสร็จแล้วนะฮะ และนัดล่าสุดครับ ฟุตบอลโกปาเดเรก็ชนะอัลโคยาโนไป 3-1 ส่วนผลการบาเลนเซีย 5 นัดหลังสุดครับ ชนะ 4 แพ้ 1 ไล่เรียงมาเลยนะครับ ชนะเอลเช่ 2-1 ชนะอาเรนเตโรครับในฟุตบอลโกปาเดเร 3-1 ในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับ หลังจากที่เสมอกันในเวลา 90 นาที 1-1 มีชนะเลบันเต้ 4-3 แพ้เอสปันยอนครับ 1-2 ช่วงก่อนเบรกหนีหนาวครับ และหลังจากกลับมาจากเบรกหนีหนาวก็โคปาเดเรครับ ชนะคาตาเกนาไปได้ 2-1 นัดแรกที่เจอกันเมื่อต้นฤดูกาลที่บ้านของบาเลนเซียครับ เป็นมาดริดที่บุกมาเอาชนะได้ 2-1 สภาพความพร้อมของเจ้าบ้านครับ จะไม่มีดานิเอลคาบาคาวและมาริโนดีแอสที่มีปัญหาการบาดเจ็บแน่ๆแล้วรวมไปถึง 2 กองหน้าดาวรุ่งอย่างลูก้าโยวิชและเซอร์คิโออาริบาสที่ติดโควิด -19 อยู่ในตอนนี้ ส่วนในรายของแกเรตเบลครับยังไม่แน่ว่าจะเรียกความฟิตกลับมาทันในนัดนี้หรือไม่ แต่คาดว่านัดนี้ดูแล้วยังไม่น่าจะทันครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนมาเลเซียจะขาดผู้เล่นตัวหลัก 3 รายครับ แต่เป็น 3 รายที่ตัวหลักจริง ๆ เลยนะครับ ไล่มาตั้งแต่กองหน้าวัย 22 ปีอย่างฮูโกดูโรที่โดนใบแดงในนัดล่าสุด และกองกลางตัวห้องเครื่องอย่างคาร์ลอสโซเยอร์ที่มีปัญหาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อส่วนในรายของกองหลังอย่างโทนี่ลาโต้ที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วนัดนี้ก็ยังหายไม่ทัน ส่วนในรายของ 2 กองหลังอย่างดิมิทรีโฟเคียและกาเบรียลปอลิสตายังต้องรอเช็คสภาพความฟิตว่าจะพร้อมลงสนามในนัดนี้หรือไม่11ผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้ง 2 ทีมครับ เจ้าบ้านเรอัลมาดริดของคาร์โลอันเชลติจะมาในระบบเดิม 4-3-3 ผู้รักษาประตูจะเป็นตีบัวกูตัวเซนเตอร์ฮาล์ฟ2ตัวจะใช้เป็นดาวิดอาราบาจับคู่กับเอแดมิเลเตาโดยจะให้ทางด้านของเฟอร์ลานเมนดี้ยืนเป็นแบ็กซ้าย และปรับทางด้านของลูคัสวัตเควสมายืนเป็นแบ็กขวากองกลาง 3 ตัวจะเป็นโทนี่โครส คาเซมิโร่ และจอมเทคนิคอย่างลูก้าโมดิชสามประสานด้านหน้าครับ จะได้วินิซิอุสจูเนียร์กลับมาจากโควิด -19 แล้วนะครับ เล่นร่วมกับคาริมเบนเซม่าและเอดองอาซา ส่วนฝั่งทีมเยือนบาเลนเซียของโฮเซ่บอบาดัสจะมาในระบบ 4-4-2 ผู้รักษาประตูจะเป็นเยสเปอร์ซิลิเซนเซนเตอร์ฮาล์ฟ2ตัวจะใช้เป็นมกตาเดียคาบีและโอมาอัลเดเรเต้แบ็คขวาจะเป็นเทียรี่คอเรียและแบ็คซ้ายจะเป็นโฮเซ่หลุยส์กายากองกลาง 4 ตัวครับจะเป็นเฮเดอร์คอสตาฮูโก้กิยมองแดเนียลวัสและเดนิสเชริเชฟสองคู่หน้าจะเป็นแม็กซิมิเลโนโกเมสเล่นร่วมกับกอนซาโลกูเอเดสเรอัลมาดริดครับเพิ่งจะแพ้เกตาเฟ่ในนัดลีกมาล่าสุดที่0-1 ทำให้พวกเขาครับหยุดสถิติไม่แพ้ใครในทุกรายการอยู่ที่ 11 นัดครับชนะ 9 และเสมอ 2 แต่ 6 นัดจากชัยชนะ 9 นัดของพวกเขาที่กล่าวมาเนี่ยครับเป็นการชนะด้วยผลต่างสกอร์รวมเพียงแค่ 1 ลูกเท่านั้นเองนะครับก็ชนะไม่ค่อยขาดเท่าไหร่ส่วนมาก ขณะที่นัดล่าสุดบาเลนเซียก็เพิ่งแพ้มาเหมือนกันครับทำให้พวกเขาหยุดสถิติไม่แพ้ใครมา 8 นัดติดต่อกัน แต่จะว่าไปฟอร์มของพวกเขาก็เริ่มฟื้นมาเหมือนกันนะครับผม ต่างจากฤดูกาลที่แล้วมากครับที่จบเป็นอันดับ 13 ซึ่งแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรครับนับตั้งแต่ฤดูกาล 1987 ถึง 1988 ครับตอนนั้นเขาจบที่อันดับ 14 ครับก็ 30 กว่าปีมาแล้วนะฮะที่ฟอร์มบาเลนเซียแย่ขนาดนี้ส่วน Head to Head ของทั้ง 2 ทีมครับบาเลนเซียเจอกับมาดริดเนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดบุกไปที่ซานติอาโกเบอร์นาบิวครับไม่ชนะเลยนะฮะผมก็หนักไปทางแพ้ซะด้วยซ้ำไปนะฮะกับเสมออีกนิดหน่อยครับนับตั้งแต่เดือนมีนาคมปี 2008 เลยฮะที่บาเลนเซียไม่เคยชนะมาดริดได้ที่เบอร์นาบิวหรือกว่า 14 ปีมาแล้วนั่นเองในขณะที่ Head to Head 4 นัดล่าสุดครับมาดริดเนี่ยเอาชนะได้ 3 จาก 4 นัดเลยนะฮะก็หลังๆต้องบอกว่าสถิติมาดริดก็ข่มบาเลนเซียอยู่ประมาณนึงเลยมาดริดจ่าฝูงครับเป็นทีมที่ยิงประตูได้เยอะที่สุดและเสียประตูน้อยที่สุดในลีกครับฟอร์มถือว่ายอดเยี่ยมขณะที่บาเลนเซียครับยิงประตูได้เยอะก็จริงแต่ก็เสียประตูเยอะเหมือนกันครับโดยพวกเขาเนี่ยทำประตูได้เยอะถึง 31 ลูก ซึ่งเยอะเท่ากับแอตมาดริดและบียาร์เรอัลเลยนะครับเป็นรองเพียงแค่เรอัลมาดริดและเรอัลเบติสเท่านั้นแต่ว่าพวกเขากลับกลายเป็นทีมที่เสียประตูเยอะเหลือเกินครับ 28 ลูก ซึ่งพวกเขาเนี่ยเสียเยอะที่สุดในลีกเลยนะฮะถ้าไม่นับ 3 ทีมท้ายตารางซึ่งอยู่ในโซนตกชั้นและด้วยความที่ไม่แน่นอนในเกมรับของพวกเขาตรงนี้แหละครับที่เซมบอมองว่าจะทำให้เรอัลมาดริดเนี่ยสามารถเอาชนะบาเลนเซียได้อย่างขาดลอยในนัดนี้ประกอบกับการได้วีนิซิอุสจูเนียร์กลับมาประจำการร่วมกับเบนเซม่าอีกครั้งทำให้แนวรุกของเรอัลมาดริดมีมิติและน่ากลัวกว่าเดิมอีกเยอะแถมบาเลนเซียจะไม่มีคาร์ลอสโซเยอร์ดาวซัลโวประจำของทีมที่ยิงไปแล้ว 7 ประตูในฤดูกาลนี้ลงสนามในนัดนี้ก็คงทำให้เกมรุกเนี่ยฝืดไปอีกเราจะบอกว่าโปรแกรมของพวกเขา 4 นัดจากนี้ไปหนักหน่วงสุดๆครับเจอเรอัลมาดริดเสร็จปุ๊บเนี่ยต้องไปเจอกับเซบีย่าตามด้วยแอตเลติโกมาดริดและปิดท้ายด้วยเรอัลโซซิแดดนะฮะก็เดี๋ยวมาดูซิว่าจบเดือนมกราเนี่ยพวกเขาจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่ของตารางกันก็ยอมรับนะครับว่าฟอร์มบาเลนเซียหลังๆก็เริ่มฟื้นขึ้นมาเยอะพอสมควรแต่ว่าดูแล้วก็ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเรอัลมาดริดในนัดนี้นะครับยิ่งการขาดตัวหลักไป 2-3 ตัวเนี่ยบอกตรงๆว่าส่งผลกระทบต่อทีมเป็นอย่างมากและบาเลนเซียเป็นทีมที่เกมรับไม่ดีอยู่แล้วครับซึ่งแน่นอนครับยังไงซะนัดนี้พวกเขาจะต้องมาเล่นเกมตั้งรับและรอสวนกลับอย่างแน่นอนเพราะพวกเขามาเยือนและเป็นทีมรองนะฮะแต่ด้วยประสิทธิภาพของเกมรับที่ย่ำแย่ของพวกเขาเนี่ยดูแล้วก็ไม่น่าจะเอาทางด้านของเบนเซม่าและวินิซิอุสจูเนียร์อยู่นะครับยิ่งถ้าโดนลูกแรกเร็วเนี่ยดูแล้วลูก2ลูก3นี่อาจจะไหลตามมาได้ง่ายๆนัดนี้ครับเซียนบอมเชื่อเหลือเกินครับว่ามาดริดจะฟื้นคืนฟอร์มและสามารถเอาชนะบาเลนเซียได้ครับและจะเป็นการชนะที่ขาดลอยด้วยครับผม2ประตูต้องมีให้เห็นแน่นอนครับนัดนี้จะชนะด้วยสกอร์2-0 หรือ3-0 นะครับสรุปทัศนะของเซียนบอมในคลิปนี้นะครับคู่ที่1นะครับบุนเดสลีกาเยอรมันมองว่าบิเลเฟลจะไม่แพ้ไฟบวกครับหรือเต็มที่แพ้เป็นแค่ลูกเดียวเท่านั้นแต่ทั้งคู่จะยิงกันได้น้อยมากครับสกอร์ต่ำแน่นอนอันนี้ให้ 99% เลยครับผมส่วนคู่ที่2ครับก็เชื่อว่าเรอัลมาดริดน่าจะถล่มประตูใส่บาเลนเซียได้ในนัดนี้ครับก็น่าจะยิงแหลก 2-3 ลูกมีแน่ๆครับผมชอบคู่ไหนรักตัวไหนก็เลือกเชียร์กันได้ตามใจเลยนะครับในคืนวันเสาร์นี้ขอให้ทุกคนโชคดีครับ